วัดคำชะโนดอีสานใต้นะฮะ อ่าอันนี้ชื่อเต็มก็คือ วัด
ไป
ตะลุมพุก
สามเดือน
วัดลุมพุก
จ้า
อุดมพนาราม ก็เริ่มต้นด้วยวิหารอันวิจิตรตระการตานะครับ สวยงามมาก เข้ามาแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตรงนี้ มีการลงชื่อผู้มาเยี่ยมเยียนด้วยนะครับ ก็ตกแต่งด้วยความวิจิตรงดงามตระการตามากครับ โดยเฉพาะพระพุทธรูปงดงามมาก ตรงนี้เป็นต้นโพเงินโพทองนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะบริจาค ของงดงามครับ
เป็น ระฆังระฆังทอง
เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ก็หนึ่ง เอาไว้ เราก็เขียนชื่อเราฝากไว้อายุให้เรา สร้างบุญให้ชื่อเสียงโด่งดัง
อ๋อ
ปกติคือจะไว้อยู่นู่นแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่ามันเยอะแล้วก็ไม่ต้องเอาไปนู่นหรอกไว้นี่เลย
อันนี้เป็นระฆัง
อันนี้อะไร
ทอง
ก็ชุดละสี่
ระฆังเงินระฆังทอง
ทีนี้มีแต่ ตามจิตศรัทธาแต่ตัวนี้คือลงทุนแค่ตัวนี้เราทำสี่เก้าบาท
แล้วเราก็เขียน
เขียนชื่อเรา เขียนกับคู่เราหรือเขียนคนเดียวก็ได้
มามาหลังก็
คือเราไม่คงได้มาวันที่ห้า งั้นท่านอาจจะเห็นอะไรที่นี่
อะไรคือ
ตรงนั้นทาง ทางท่านขึ้นท่านลง แล้วอยู่วัดทางนั้นก็ทำเป็น สะพานบันไดลงไว้ลอยกระทง อ่าแล้วก็มีสระ หลวงพ่อแกสระน้ำ ตรงนั้นเคยมีคนเห็นบอกว่าให้ขึ้นลง ไปลอยขึ้นลอยลง มันเป็นความเชื่อของทุกคน
อันนี้เป็นทางเข้า เข้าไปชมพญานาคคู่นะครับ พอเข้าไปเลย ด้านซ้ายจะเป็น พระแม่ธรณีมวยผม ส่วนด้านขวา ก็จะเป็นทางเข้าวิหาร ที่เราเข้าไปไหว้พระเมื่อตะกี้นะครับ และ จากสังเกตทางเดิน ก็จะเห็นลำตัวของพญานาค ปู่ศรีสุทโธและ ย่าศรีปทุมมา ก็งดงามวิจิตรตระการตามากๆครับ งดงามมาก อ่า นี่คือ พญานาค พ่อปู่ศรีสุทโธ กับย่านาคีศรีปทุมมา ก็งดงาม น่าเกรงขามมาก ด้านหลังจะเป็นหอระฆัง ซ้ายขวาจะเป็นฆ้องยักษ์ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ มีผ้าแดงผูกไว้กับ อ่า อันนี้ต้นอะไรเอ่ย
ต้นต้นไทรด้วย
ต้นไทรใช่ไหม
ผ้าแดงผูกดวงผูกโชค
อ๋อ น่าจะเป็นผ้าแดงผูกดวงผูกโชคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ รู้สึกว่าผ้าแดงจะมีชื่อเขียนด้วย อ๋อ นี่จะเป็นการ ผูกดวงกัน ก็คือเอาผ้าเอาผ้าแดงสองเส้นมามัดติดกัน แล้วก็ผูกติดกับต้นโพต้นไทร อ๋อ ดูแล้วก็ขลังมากครับ ตรงนี้จะเป็น อันนี้หลวงปู่สวงใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเค อันนี้จะเป็นอ่า ศาลารูปปั้นจำลองหลวงปู่สวง อยู่ที่อยู่ใต้ต้นไทร จากตรงนี้เป็นหางพญานาค เดินเข้ามาค่อนข้างลึกประมาณหนึ่ง